สำหรับท่านที่มีอาการเบื่ออาหารนะคะ รู้สึกไม่อยากอาหาร เบื่ออาหาร รู้สึกว่าอยากจะกินอาหารได้มากขึ้นสำหรับคนที่ผอมมากๆนะคะ หรือว่าท่านที่เป็นไข้หวัดไม่สบายเป็นระยะเวลานาน กินยาเยอะแล้วทำให้น้ำลายเฝื่อนนะคะทำให้เราเบื่ออาหาร นี่เลยค่ะ ใบหูเสือค่ะ เคี้ยวสดๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เคี้ยวสดๆได้เลย น้ำคั้นสดของใบหูเสือนะคะ มีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นความอยากอาหารของเรานะคะ คือสรรพคุณของเขานะเยอะมากเลยนะคะ แต่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ตรงที่ที่ใช้กับตัวเองได้ผลก็คือ เพิ่มความอยากอาหารนะคะ คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะหลายท่านที่ที่ติดโควิดนะคะ หรือว่าเป็นไข้เป็นหวัดนี่คือก็จะรู้ดีว่าอาการที่ตามมาจากการเป็นไข้หวัด หรือการเป็นโควิด ก็คือมีอาการลองโควิด คือเบื่ออาหารนะคะ หลังจากที่เราเป็นโควิดนะคะทำให้เราเบื่ออาหารมาก คือกินอาหารไม่ได้ทำให้เราไม่มีแรงนะคะ แล้วก็ทำให้เรานอนหลับไม่ดี เนี่ยค่ะ ใบหูเสือเนี่ยค่ะ เคี้ยวสดๆ หรือว่าคั้นเอาแต่น้ำสดๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ดื่มเลยค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ท่านที่กินง่ายคือกินเป็นประจำเคี้ยวเลยค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดเคี้ยวเลยนะคะ มีฤทธิ์กระตุ้นความอยากอาหารได้ท่านผู้ชม จากนั้นมานี่คือกินข้าวได้ สุขภาพร่างกายเราสดชื่นขึ้นนะคะ หลังจากที่กินข้าวได้ แล้วก็นอนหลับได้ดีด้วยนะคะ ลองดูค่ะ กระตุ้นความอยากอาหารได้นะคะ ใครที่เบื่ออาหารลองเลยค่ะ เนียมหูเสือค่ะ มีสิ่งใดดีๆใบหม่อนก็จะมาแบ่งปันเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ สิ่งใดที่เป็นประสบการณ์ที่ทดลองแล้วใช้ได้ผลดีทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นใบหม่อนก็จะมาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแชร์ทุกไลค์ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ